นะครับวันนี้ เราก็มานำเสนอตัวท่อ ดับเพลิงนะครับตามมาตรฐานทาง Pacific Pipe เนี่ยมีการผลิตนะครับท่อ A795 ซึ่ง เป็นท่อดับเพลิงโดยตรง แล้วก็ได้มาตรฐาน UL FM ด้วย
ยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านมาสู่งานสัมมนานี้ เราอยากให้ข้อมูลนะครับผมว่าเป็นอีเวนท์ที่ สองบริษัทนะครับที่เป็นผู้นำในเรื่องของท่อ นะครับเราเป็นผู้ผลิตนะครับเราทำท่อมา 50 น่าจะ 52 53 ปีแล้วทำแต่ท่อนะครับกับอีกบริษัทนะครับ MCC Steel Pipe นะครับก็เบอร์ต้นๆของประเทศในเรื่องของการหาท่อ
ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับผม สำหรับงานในวันนี้นะครับ ถ้าไม่ได้บริษัท MCC Steel Pipe Pacific Pipe จำกัดมหาชน และทุกๆท่าน ที่ให้ความร่วมมือใน การเข้าร่วมงานในวันนี้ก็คงจะไม่ประสบความสำเร็จ ได้ ขนาดนี้ครับ